สวัสดีครับมาพบกับผม B-Boy Channel นะครับผมนะเอาเป็นหวัดนะขอโทษอ่ะเราก็อยู่กับรายการ BBfast รายการที่จะมาอัปเดตข่าวและเรื่องป่งๆบนโลกโซเชียลนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงข่าวของ Spider-Man นะครับ อย่างที่รู้กันว่า Spider-Man เนี่ยจะมีต่อ ภาคสี่นะครับแน่นอนนะครับ แล้วก็ภาคห้าภาคหกเนี่ยจะอยู่ในช่วงพิจารณาว่าจะมีต่อดี ส่วนภาคห้าภาคหกเนี่ยถ้าภาคสี่กระแส ตอบรับยังดีเหมือนภาคสามอ่ะยังไง ภาคห้าภาคหกก็ รอกันได้เลย แต่ว่าในแฟรนไชส์ของทาง Marvel เนี่ยมันยังมีหนังอีกยาวเป็นกระเบียดนิ้วเลยทุกคน จนเอ่อ ถ้าเราลองคิดดูดีๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยทอมฮอลแลนด์อายุยี่สิบห้านะครับผมนะ พี่ทอมฮอลแลนด์เขาอายุยี่สิบห้า ก็หมายความว่าเขาน่าจะได้ เล่นเป็นสไปเดอร์แมนในหนังของตัวเองอะแน่นอนเขาจะมาโผล่ในเรื่องอื่นๆ แน่ๆ หรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าหนังสไปเดอร์แมนเนี่ยเขาจะได้เล่นอีกทีหนึ่งเขาน่าจะอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด แล้วมั้ง คือถ้าถึงตอนนั้นเนี่ย เขาก็น่าจะอายุเริ่มเยอะ เกินที่จะเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วใช่ไหม แต่ว่าว่าทางค่ายอ่ะเขาก็บอกว่าเออเขาไม่ได้แก่เกินไปหรอก แต่ว่าทางตัวของทอมฮอลแลนด์เนี่ยเขาบอกว่าเออ ถ้าเขาได้รับบทสไปเดอร์แมนไปจนถึงอายุ สามสิบ อ่ะ ตัวละครอื่นๆอ่ะสไปเดอร์แมนคนอื่นๆอ่ะอย่างเช่นไมล์ โมราเลสหรือว่าเอ่อสไปเดอร์แมนที่จะมารับช่วงต่อจากเขาอ่ะ ก็จะ ไม่ได้โชว์ฝีไม้ลายมือหรือว่าไม่ได้เปิดโอกาสให้น้องใหม่ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ผิดพลาดแน่ๆนะครับผมนะ ตัวเขาเนี่ยชอบบทนี้ แต่ว่าตัวเขาเนี่ย เอ่อรู้สึกว่าอายุของสไปเดอร์แมนอ่ะมันอาจจะไม่เข้ากับเขาในตอนนั้นแล้วนะครับ เขาอยากให้สไปเดอร์แมนเนี่ยเป็นตัวที่เอ่อ มีความเป็นเข้าใจนะผมเข้าใจผมเข้าใจเขานะคือ เขาคงรักบทสไปเดอร์แมนนะครับ แล้วเขาก็คงไม่อยากให้คนจำเขาในบทของปีเตอร์ปาร์เกอร์แต่อยากให้คนจำเขาที่เป็นทอมฮอลแลนด์อ่ะไม่ใช่จำเขาที่เป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ผมเข้าใจนะ แล้วคือ ด้วยถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยโดยที่ทอมฮอลแลนด์เนี่ยเขาก็อยากที่จะเห็นเอ่อสไปเดอร์แมนคนใหม่เหมือนกัน ว่าจะเป็นใครเขาก็ลุ้นแล้วก็ ตั้งตารอเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะส่งไม้ต่อให้กับฮีโร่รุ่นน้องคนต่อไปนะครับผมนะ ตัวเขาเนี่ยก็รอวันเวลานั้นนะครับ ที่จะได้เรียกตัวเองว่าเป็นรุ่นพี่อย่างเต็มปากครับผม แล้วนี่ก็คือ อการให้สัมภาษณ์ของทอมฮอลแลนด์ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สำหรับคลิปใหม่ก็จะพยายามลงเรื่อยๆนะครับผมนะก็สวัสดีครับผม